ตอนนี้เราอยู่ ชลบุรีครับ ขับรถ100 กว่าชั่วโมงกว่าจะถึงปวดหลังมากเลย เฮ้ยไก่ย่างวิเชียรเหรอ
อีก 4.6 กิโลเมตร
ตอนนี้เราจะถึงบางแสนแล้วครับ อยู่ถนนข้าวหลาม ก็อยู่ถนนสวยปะ อย่างกับต่างประเทศเลยอ่ะเท่มาก ที่บ้านไม่มีอ่ะ ต้องแบบนี้ดิอุ้ย ได้กลิ่นทะเลแล้วไปดูทะเลกันดีกว่า เจอลิงด้วยโอ้ยลิงเยอะมากเลยเฮ้ยนี่มันกินมะพร้าวอยู่ข้างหน้า กระโดดขึ้นรถเปล่าวะ มันมีอะไรเนี่ย10 บาทอาหารลิงเหรอ โอ้10 บาทนะครับมาดูมาซื้อไปเลี้ยงลิงได้นะ ลิงนั่นนอนอยู่ข้างเลย โอ้ นั่นไง มันนอนอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดอ่างศิลาแล้วครับตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เขาบอกว่าตรงนี้ของถูกครับ คนที่จะมาเที่ยวทะเลก็มาซื้อที่นี่ แต่คนไม่เยอะนะช่วงนี้ เงียบๆเดี๋ยวไปดูในตลาด โอ้ย สลายฟองหุ่นเพียบเลย
คนอยากได้ อ่านี้เท่าไหร่
ลูกสาวอยากได้ของเล่น
เท่ากันไหมพี่ราคา
เอาซื้อมันปะ
อันนี้ก็ได้พี่อันนี้
มีแบบรถด้วยนะ
150 120
ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือไปเกาะสีชังครับ ไป เดินทางไปเกาะสีชังกัน นี่ก็รถมาจอดที่เกาะลอยครับ เกาะลอย จะข้ามไปเกาะสีชังครับ เอาน้ำมากินก่อน น้องบิว เมื่อไหร่จะออกผมง่วงแล้ว เดี๋ยวตกลูก อย่าวิ่งอย่าวิ่ง มาแล้วครับเรือลากของเราพระเอกของเรามาแล้ว ประทีปเก้าแสงประทีปเก้า เป็นพระเอกของเราเอง เอาเรือมาลากครับ เรือมีปัญหานิดนึงครับใบจักรน่าจะมีปัญหา วิ่งได้ใบเดียว ตอนนี้นำเรือมาลากแล้วครับ กำลังจะข้ามเกาะสีชัง ไปแล้ว ระวังเชือกครับผมจะ ค่อยๆไปเด้อ คันหน้าลากคันหลังครับ คันที่ผมนั่งอยู่น่าจะใบจักรมีปัญหา ค่อยๆไปเด้อครับเด้อ ออกจากฝั่งศรีราชา6 โมงครับ จะถึงเกาะสีชังกี่โมง ขึ้นเกาะก็มีตรวจวัดอุณหภูมิครับ ตามมาตรการของรัฐนะครับ
และนี่คือ มีพี่ทาง
ฮะ
รีสอร์ทนะคะ มารับถึงท่าเรือนะคะ
ใช่ใช่
ท่าเรือเกาะสีชัง
รีสอร์ทอะนะอันซีนรีสอร์ท
รีสอร์ทอันซีนรีสอร์ทนะคะ ชื่อรีสอร์ทพี่เขา ค่ะ
บริการดีมาก
หอบสัมภาระไปก่อนนะคะ คันข้างหน้า
สัมภาระนี่ยังขับมาเป็นอาทิตย์เลย
ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ
โอ้ย โอ้ยมีเซเว่นด้วย เซเว่นด้วยเนาะพี่
น่าจะไม่ไกลนะคะ
เดี๋ยวก็ขับมาล้อนะ
เรานั่งเรือมาเราเหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> เป็นชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงอย่างนั้น
เกือบ2 ชั่วโมง
โอ้ปวดหลังเลย
เหนื่อยมากๆค่ะ
เหมือนนั่งรถ3 ชั่วโมง
อะไรที่เหนื่อยและลำบากมาก
ไม่เรือมันเสียวันนี้ปกติมันก็
ดูนะคะดูจากการ
น่าจะ
นั่งรถนะคะ <laughs> ตามพี่เขาไปเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวหน่อย
ดีแล้ว อ๋อเข้าซอยตรงนี้นะ วัดถ้ำยายอะไรยาพริก
ออกมาได้แต่เขาบ่เป็นนะ
อ๋อ ว้าว ว้าวว้าว
รถนี่ก็น่าจะผ่านการใช้มาหลายมือแล้วค่ะดูจาก <laughs>
กระจก กระจกสองข้าง
กระจก
ห้อยอย่างก็เป็นนี่เลย
อาจจะแบบห้อยแล้วนะคะ
เป็นหมาอะไรนะ หมาหูตกอ่ะ
นี่ลูกสาวนั่งข้างหน้า
เสียงลมไม่ดังเหรอเสียบไมค์หน่อยดิเสียบไมค์มาได้
ว่าเอามือไหนเราเสียบแล้วคะ แล้ว
อ่ะปล่อยนะ
อ่ะ ปล่อยเลย
วัดถ้ำยายพริก เออ เป็นที่เที่ยวหรือเปล่า
คือมันลึกมากเลยนะคะ ถ้าเราออกมา
น่าจะติดทะเลหรือเปล่า
มาซื้อของนะคะขากลับเราคงกลับไม่เป็นแน่ๆเลย ลึกพอสมควรอยู่
ไม่เข้าซอยถ้ำยายปริกตรงอย่างเดียวเลย
หมา
โอ้โห ลูกพี่หลบกันหน่อย
เราต้องลง <chuckles>
หมอกหมอก
สร้างบรรยากาศนะคะสร้างบรรยากาศ
หมอกหมอก มีหมอกเป็นงี้นะไม่ต้องไปดูถึงภูทับเบิก อุ้ยอากาศเย็นมาก
อากาศเย็น
อย่างภูทับเบิกเลยเนาะ
ถึงแล้วจ้า
ถึงหรือยัง เขามีรถยนต์ใช้กันเหรอวะ
ยัง
ครับ
เอียงเอียงรถหน่อย ลงไม่ได้ <laughs> ลงก่อนได้ไหม พี่ ลงก่อน
โอเค
โอเคไป
เอาน้องวียืนผมนะ กุญแจรถอยู่นั่นนะครับคุณพี่
ครับครับ
เอาเดี๋ยวผมยกไปเองก็ได้
ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยว
จับแขนลูกก็ได้ค่ะ
มา
แดมหลบลูก
มา
มาหน่อย
ระวังบันไดนะจอย
เอ๊ะ
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
เอ๊ะ
อะไร คืออะไร
เรือ เรือลากของปะ
โอ้ย อุ้ย โอ้ย อุโมงค์ไฟ เฮ้ยดูดิอุโมงค์ไฟ ไปเร็วขยับเร็ว
<laughs>
ไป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 เดินลงไปเร็ว
คนตรวจตาเลย
ฮะ สวยไหม ใช่ เออ เนี่ยสงบ
อ้าว
ระวังนะจอย
ล้มมาเจ็บสองเลยนะ
ลิ้นใส่มาด้วย เอาแบบสูงเลย มีแบบไหนบ้างพี่
มี เขาลดให้ลอยเลยใช่ไหมครับทุกห้อง ก็มี1,200แล้วก็1,300
อันไหน1,200 1,300ใกล้ๆกัน
ตาสามคนไปเลยครับ
เรายังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงครับ ข้างล่าง
เหมือนได้ออกกำลังกาย
เนี่ย
โอ้
สองห้องเนี่ย ห้องละ1,200นู่นก็1,300
เป็นห้องเดี่ยว1,300ใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นรวมแล้วครับรวม1,300ห้องสอง
1,300ก็ได้เฮีย คาดว่าไม่อยากออกไปซื้อแล้วแหละค่ะ
ปล่อยเลย
อ๋อ เดินไปแล้วเดินกลับไม่ได้ ถึงแล้วค่ะ
ตกหมึกก็ข้างล่าง
โอ้ตกหมึกได้ด้วยเหรอ
ใช่
ตกหมึกได้ด้วยนะ
โจ้
เออมีเบ็ดให้เหรอครับ
อันนี้ต้องเช่าครับเบ็ด
อ๋อเช่าใช่ไหม
ใช่
คันเท่าไหร่
คันละ100ครับ
คันละ100มีเหยื่อให้ใช่ไหม
มีให้ครับ มีให้ตัว
เออน่าสนน่าสน ตกไหมหมึก